หม่สงค่าใหม่ส่งไอโกเขากูกกค่ะเนะาะเมื่อในกกเขาตีเอาลองลิลีมาปากักบนติโกเขาแทงค่ะเนาะสั่งวา่าติกกเขาก็หลยตีเข้ามาใหม่ในกอย่าลืมเตกติดตามไว้ค่ะเนาะข้าหน้าตีเลห h ันคลิปใหม่ๆอันตีเขาลงไว้จอมค่ะเนะาะเมื่อในกกเข้าตีมาลัดนี้ลองลองเฟซบุ๊กแทงเหมือนกันนะค่ะเนาะมีหลายๆก็ถามมาว่าเพราะว่าเขาอ่ เป็นใต้ก่อกันในเฟซจ่องเตจังตักหากันไรในค่ะวะเนาะเมื่อในกองข้าวแต่มาบอกนี่ว่ามันจังตักหากันไรยังก็เขากว่ามันติดกันอยู่ตีไรในคะเนาะสังว่าใต้ก๋อเขาก็ไลยตีอําไปฮู้ในก็ซึบตัวจ้อมกันไรค่ะเนาะเฮาเตจเข้ามาในแอปมิซิเจอค่ะเนาะเพราะว่าเฮาอําไรเป็นใตก้ก่อกันเขากว่ามันติด อยู่ไววแขงตีหนึ่งไหนคะนอะ้องเหมือนจังนาวว่ามีเออบ่าวในกระดานปุ่งแตกมันคะนาะมันจึงว่ามีก้นไข่ตักหาเฮาไปกับว่าเฮาอ่ำไปเลยรับเขาเป็นแตก,ก้อ,อกจนไหนคะนาะเขากว้ามเขาเดีมากขึ้นไม่ตั้งเนื้นอในคณะอันนี้มีเล็กรกะบ,บกในคะนอะ้อเป็นเตักมาไหวคะเนะ้ะเฮาก็เตะเขากว่าตีในคะนะเตะเขากว่าค่ะเพราะว่าเฮาเตะเขามาใไหนเฮา เลื่อนคืนค่ะเนาะมันเตีหันอันที่ห่างหอกกว้างเลยค่ะเนาะมันเตีเตะไม่ว่าข้ามขอส่งข้อความเลยค่ะเนาะเฮาเต้เขากว่าค่ะนะพอเฮาเต้เขามากก็ตีเป็นเจ้าไหนค่ะเนาะมีคนตักมาหาข้าวนำบันนำค่ะเนาะข้าวโกดึกหันกล้วยหนยค่ะเนาะย้อนคลองน้องๆปีๆอ้อยโกดั้งหลายกุ้กุสิกำหน่อยค่ะเนาะข้าวโกดึกมาตุ้ยเหมือนในกล้วยค่ะเนาะย้อนไปว่าข้าวในเก็การยุงเต้ๆหน่อยค่ะเนาะ ย้นตักหาข้าวคนนําได้ๆคะะ่ะน้อข้าวอะไรตอบให้ก้อนย้อนบอกว่าอําไรเป็นอ้ยก่อกัอนในเพจอะไรมันมันอําไรแจ้งไวในคะะนาะมันเด็กึ้นไว้ตั้งเหนือนั่นค่ะนะอันในค่ะน้ะนะมีน้องๆอ้ยก่อเขาถามมาลองเพจบุ๊กนั่นค่ะนาะเดี๋ยวปีหมยสายตีหาข้าวย้าต้านเสียมาตอบบนกูเกิลค่ะนาะสองวันนั่นเลยตอบในก่อย้อนคว้างนำนำเสก้ำคะ่ะ อันีข้อความอันดีเฮาเป็นแตก่อกันมันเต็มปอหันเข้าคะ่ะน้องแต่มี2-3กม็มีพี่น้องแห่แม่จะได้เคยคะ่ะเนาะอาจารวางเต็มาอยู่ไว้ตั้งตั้งเหนือนะคะเนาะแต่ก็เขาก็ไล่ติไปฮู้นะะี่ก็เสกด้วยคะ่ะเนาะมังปอกมังไรก็เต็มมีโอ้ยก็เฮาอันดีหฮบ่ปเ,เป็นตก่อกันแฮวก็เขาก็ตักมาจาในในังได๋ก็เต็มมีอยู่คะ่ะเนาะ ในก็เป็นล็อกไล้อันง่ายๆอันนึงมาลัดนี่กันนะคะเนาะกัมปน,นําก็ตีหู้อยู่ค่ะเนาะกัมปน,นาก็ติดไปหู้ค่ะเนาะเขาก็มาลัดให้ไลฟหู้ไว้นะคะเนาะยา่อกอสังวัตติโกเขาก็หลายดีปแปลงลยเขามาติดติดตามปันตั้งยูทูบในก็เขามาติดติดตามไลฟ์ใค่ะเนาะเขาติดในช่องยูทูบเขาค่ะนะอัน,นีนค่ะนะ คือคล่องยูทูบเขาว่ามวยใสค่ะเนาะเตรียมไม่ภาษาอังกฤษค่ะเนาะเขาเดีมาลงล็อกไล์หลายๆอ่านอันที่เขาเฮ็ดคลิปไว้นั่นเขาเดี๋ยวลงไว้ใน y ยูทูบในี่ค่ะเนาะอย่ากล้วยลุ้งไว้ในเพจเพจในค่ะเนาะสังวัตติโกเขาก็ไล์ตี้ไปไล์ติดตามก็ผักจอบในค่ะเนาะผักมาติกดิตตามปันแห้งใจเขาไลในค่ะเนาะอย่าก็ปันตั้งหันถึงไล์ใต้คลิปวิดีโอในในี่ค่ะเนาะย่อก็ ผักแช่ปันเฮใต้ก็ต่างก็ไล่หู้ไ่ถอมจอมสีกร,รัมไหนคะเนาะไปทบกันแทงคลิปใหม่อย่าลืมปันตั้งหันถึงไว้ใต้คลิปในในคะเนาะค้าวเตี๋ยมมาอ่านเซวก็ตอบปันกูก็ค่ะใหม่ทรงกูก็คคะเนาะบายบายคะ่ะ